สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เช้าวันหยุด ทุกพุธนะครับ ก็ มีกิจกรรมที่จะต้องทำทุกวันหยุด นะครับ แบบเดิมฟอร์มเดิมนะครับ เสื้อสีเดิม <laughs> หมวก ไม้โม่ง นะครับ หมวกกัน เหงื่อนะครับ บางคนสงสัยถามว่าพี่ทำไมใส่หมวกมันกันแดดได้เลยหมวกแบบนี้ หมวกแบบนี้มัน กันเหงื่อไหลเข้าตานะฮะเพราะว่าเวลา เดินในสวนเนี่ยเวลาแดดร้อนเหงื่อมันจะไหลนะครับ ไอ้ไหมพรมมันจะซึมซับเอาเหงื่อไม่ให้เหงื่อไหลมาเข้าตานะครับ และที่สำคัญ ต้นเตี้ย นะครับ เวลาเรามุดไปเนี่ย หมวกมันจะช่วย ไอ้ หนามไม่ให้เกี่ยว นะครับไม่มันก็เกี่ยวโดนหมวกนะครับไม่เกี่ยวโดนผมเราโดนหัวเรานะครับ เหมือนเดิมครับวันนี้ก็ อากาศก็ครึ้มๆแต่ว่าฝนไม่ยอมตกนะฮะก็จะ เก็บมะนาว ไปตามออเดอร์นะครับก็ ทุกอาทิตย์ก็จะมีออเดอร์จริงๆแล้วเขาก็สั่งวันเว้นวันนั่นแหละแต่ว่าเรามันไม่มีเวลานะครับ มันไม่มีเวลาที่จะ เก็บให้เขาทุกวัน เพราะว่าเราต้องทำงานประจำด้วยนะครับ ลูกมะนาว พันธุ์ดกพิเศษนะครับ ก็ได้อาทิตย์ละ600-700ลูกครับส่งเขาทีนึง พอเป็นค่ากับข้าว พอได้ออม หยอดกระปุก ไว้กินยาม เงินในกระเป๋าหมดนะครับเนี่ยดูลูกครับ อย่างนี้ก็เสียนะฮะเสียก็เด็ดทิ้ง จริงๆแล้ววันนี้ก็ว่ากะว่าจะเนี่ยฮะ ต้องตัดต้นกล้วยพวกนี้ออกเพราะว่ามันรู้สึกมันบังทัศนียภาพ บังต้นมะนาวไม่ให้ได้ไม่โดนแสงมันก็เลยทำให้ มะนาวตรงนี้ไม่ค่อยออกลูกนะครับเพราะว่าเขาต้องการแสงแดด เนี่ยลูกเว้นไปอาทิตย์หนึ่งครับลูกก็จะโตครับ ก็พอเก็บได้ ตอนนี้ราคาก็เริ่มขาลงแล้วครับ มะนาวมัน หน้าฝนแล้ว มะนาวเริ่มถูก ไข่เริ่มแพงเนาะ อาการก็ไม่ค่อยดีครับเนี่ยเหมือนจะเป็นไข้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ แต่ก็กินยาไปแล้ว แย่ไปแล้ว ยังรอดอยู่นะครับ รอดมาทุกซีซั่น เถาเริ่มขึ้น เนี่ยดงกล้วยนี่ต้องเอาออกครับเนี่ย ทิ้งไว้ก็ กล้วยก็ไม่รู้จะเอาไปขายที่ไหน ให้กระรอกกิน กระรอกก็ไม่ยอมกิน กินมะนาวแทน ลูกนี้ก็ได้แล้ว อากาศครึ้มๆครับวันนี้ ไม่รู้จะตกเปล่าแต่ก็ต้องลดครับ รอไม่ได้หรอกน้องฝนนะไว้ใจไม่ได้ นี่ครับลูกทั้งนั้นเลย ราคาก็เริ่มจะลงเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ก็ต้องเก็บขายครับ ทิ้งไว้ก็กระรอกกินร่วง ส่วนลูกไหนเหลืองๆร่วงบ้างก็ อย่างนี้ก็คั้นน้ำครับ คั้นน้ำใส่ขวด นะครับ เป็นขายเป็นน้ำ เนี่ยกิ่งมันโน้มอย่างเงี้ย เวลาเราลอดไปถ้าใส่หมวกปีกกว้างมันก็ลอดไม่ได้ครับ น้ำมะนาวกิ่งมะนาวมันก็จะเกี่ยว ก็มีคนทวงถามมานะครับว่าพี่คลิปพี่ไม่ออกอีกหรือไงก็บอกอ๋อ ต้องวันพุธนะครับ เพราะว่า วันธรรมดาก็ทำงานประจำครับ วันธรรมดาก็ทำคลิปไม่ได้งานประจำเดี๋ยวเขาหาว่าเล่นโทรศัพท์ มีความผิดอีกนะครับ บอกพี่ครับ ผมอยากทำเหมือนพี่เหลือเกินบอก อิจฉาพี่อย่ามาอิจฉาเลยครับมันเหนื่อย ที่ทำไม่ใช่ขยันเนาะ มันต้องหาเงินนะครับ ครับ ก็คงจะ ไว้ ตอนนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเดินน้ำนะครับ ไปปั๊มเปิดน้ำแล้วก็เก็บมะนาวไปด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงบ่ายๆก็จะได้อัปเดตมาให้ใหม่นะครับ ตอนนี้ขอ อนุญาตไปก่อนครับ สวัสดีครับ